ยาฮูโยโย่ยิ้มดังยิ้มดัง พื้นที่แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มอิ่มสุขปลุกสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สนุกส่งรักส่งยิ้มให้หรรษาเปี่ยมสุขมายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุขชวนกันยิ้มยิ้มยิ้ม1 2 3ยิ้มดัง ยิ้มดัง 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 ยิ้มดังฟังเพลง
บอกนิดเถอะนะคนดี บอกพี่สักคำ งามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร ถึงได้น่ารักสวยนัก สวยดังนางฟ้า อยากจะฝากรักนักหนา รักเจ้าได้ไหม ปากคอข้างคิ้วจิ้มลิ้ม พริมดังนางฟ้า ยามเธอชะไม้ชายตา นึกประมาในใจ มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำ ใครเป็นคู่ควงประจำ โชคดีเหนือใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาบุญ ขอเป็นคู่ควงแม่คุณ ว่าไงว่าไง กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไล ยามเมื่อเธอเมียงมองและพี่ก็มองจ้องตา พี่ภาวะใจลอยใจพี่ลอยลางเลือนเหมือนดังคนละเมอ เพ้อลืมหายใจ มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำ ใครเป็นคู่ควงประจำ โชคดีเหนือใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาบุญ ขอเป็นคู่ควงแม่คุณ ว่าไงว่าไง กินอะไร เล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไล ยามเมื่อเธอเมียงมองแล้วพี่ก็มองจ้องตา พี่ภาวะใจลอยใจพี่ลอยลางเลือนเหมือนดังคนละเมอ เพ้อลืมหายใจ
ยิ้มดังฟังเพลงกับเพลงกินอะไรถึงสวยไปแล้ว สักครู่นี้กับงาน cover โดย Sherry Duck นะครับในแบบฉบับของ Sherry Duck Style พร้อมแล้วกับช่วงยิ้มดังทอล์กจะพาไปคุยกับนายกอบต.พันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครคุณนิรุตแก้วนินอดีตมือเบสของวงออดี้ มีที่มาที่ไปยังไงถึงได้เข้ามาสู่ถนนการเมืองท้องถิ่น
ยิ้มดังทอล์ก
คุณผู้ชมครับนี่คือรายการยิ้มดังนะครับทาง baanbaantv PSI 73 ทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่มและช่วงนี้เป็นช่วงยิ้มดังทอล์กนะครับผมเฮียชอเชอริดักมาที่นี่เลยนะครับพันท้ายนรสิงห์นะครับและวันนี้มีโปรแกรมพิเศษ ยิ้มดังทอล์กกับนายก พันท้ายนรสิงห์นะครับนั่นคือคุณ
นิรุตแก้วนินครับ
นิรุต
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก็ เราวันนี้มาคุยชิวๆสบายๆตามสไตล์รายการยิ้มดัง
ครับ
ยิ้มดังทอล์กคุยไปยิ้มไปนะ คุณให้เรียกชื่อเล่นว่า
รุดดีกว่า
คุณรุตนะครับผมนะชื่อเล่นเป็นนายก องค์การบริหารส่วนตำบล
อบต. พันท้ายนรสิงห์
พันท้ายนรสิงห์
ครับ
แล้วก็วันนี้เราก็ขอบคุณสถานที่ด้วยคือที่
ศาลพระเจ้าเสือ
ศาลพระเจ้าเสือนะครับเป็นมงคลยิ่งสาธุ
สาธุครับ
นะฮะ คุณรุตนี่ก็ ก่อนที่จะ มาเป็น นักการเมืองท้องถิ่นนี่ทำอะไรมาก่อนครับ
ผมก็ เล่นดนตรี
เล่นดนตรี คือเป็นนักดนตรี
ยังไม่มี ใช่ครับยังไม่มีอาชีพอะไรเป็นชัดเจน
อ๋อ
ก็คือเล่นดนตรีก่อนนะครับเล่นดนตรีมาสัก
กี่ปี
ผมเริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่อายุ13 14อ่ะ
13 14นี่ก็คือมัธยมต้นนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเล่นเครื่องดนตรีอะไรตอนนั้น
ใช่ครับ ตอนนั้นผมเล่นคีย์บอร์ดก่อน
อ๋อเป็นคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
อ่าฮะ
แล้วก็มาฝึกกีตาร์มาเล่นเบสื
อ ม
ก็เคยเล่นอยู่วง ดุริยางค์
ดุริยางค์
โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยก็มีเป็นทรัมเป็ตมือทรัมเป็ต
อ่าฮะอ่าฮะ เป็นทรัมเป็ตอ๋อ
มือทรัมเป็ตสมัยผมนั่นเนี่ยวงโยธวาทิตนะ
ใช่
ตระแลกตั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 กผมกลองแท็ก
กลองแตก
ฮะ หลังจากนั้นนี่ก็ เล่นคีย์บอร์ดก็คือได้มีพื้นฐานไปเรียนที่ไหนมาไหม
ส่วนมากเป็นครูพักลักจำแล้วก็
อ๋อ
เรียนจากรุ่นพี่มั่งอะไรมั่งก็
คือเขาเรียกกันว่า by heart
เพราะว่าสมัยก่อน YouTube ยังไม่มี
มันไม่มีต้องอาศัยครูพักรักจำแล้วก็แกะ
เราก็ อาศัยครูพักลักจำใช่แกะ อาศัยว่าเรา ชอบ นะครับ
ชอบตรงนั้น
ชอบตรงนั้น
แล้วก็ซึมมา แบบจากมัธยมแล้วนี่ไปเรียนไหนต่อนะ
จากมัธยมผมก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่ม.รังสิต
ม.รังสิตด้านไหนฮะ
นะครับ ก็วิศวกรรมศาสตร์
วิศวกรรมโอ้คือไม่ได้เลือกสายดนตรีเลย
นะครับก็ ไม่ได้เลือกสายดนตรีด้วย
คือมี มองไหมว่าเฮ้ยอนาคตเรา ทำไมต้องมาเลือกวิศวกรรม
คือผมก็เป็นเหมือนแนวผู้ชายสมัยนั้นก็คือไม่ วิศวกรรมก็บางคนก็เป็นหมอเป็นอะไรเนี่ยก็แต่ผมไม่ชอบหมออาศัยแบบหัวเราไม่ถึงด้วยมั้งก็เลยเอาวะไอ้นี่แหละวะมันดูเท่ดี
คือ อ๋อ อ๋อ มันเท่แล้วมันน่าจะมี
เด็กวิศวะเด็กวิศวะ
ฮิตกันยุคนั้นนะยุค 90นะเรา
ใช่ครับ 90 แล้วนะ ก็เรียนวิศวะที่ม.รังสิต ก็ไหลมาเจอกลุ่มเพื่อนซึ่งเล่นดนตรีก็คือออดี้
อ๋อ
ก็เป็นเพื่อนของเพื่อน ก็เลยแบบ เขาก็เคยร่วมซ้อมกับผมตั้งแต่ก่อนสมัยเขาจะออกเทป
อันนี้นี่ต้องบอกก่อนนะฮะ เป็นมือเบสในรุ่นไหนของวงออดี้
เป็นรุ่นต่อจากรุ่นแรกก็คือรุ่นแรกเพราะว่ารุ่นแรกเขามีการเปลี่ยนตัวนิดนึงเพราะว่าเนื่องจาก
ต่อจากรุ่นแรก อ๋อ
มือกีตาร์เขาเป็นฝรั่ง
ฝรั่งก็
ก็อาจกลับต่างประเทศ
กลับต่างจังหวัด เอ้ยต่างประเทศ
แล้วก็ อีกคนก็อาจจะติดภารกิจอะไรประมาณนี้แล้วก็ผมก็เลยเข้ามาร่วมงาน
ไหนๆรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ก็เคยรู้จักออดี้มาก่อน
อ่าฮะ ก่อนที่จะมาเป็นออดี้เขาเป็นคาซาม่าก่อนนะ
ใช่ที่จะออก ประมาณรู้สึกจะประมาณนั้นประมาณคาสมา
ประมาณคาซาม่านะแบบ
ครับใช่ครับ
เบรกหลุดอะ <laughs> อยู่นั้นนะ
ครับ วัยใสเลยวัยใส
ไวยใส popular
ครับ
นะแล้วก็เข้ามาเป็นมือเบส
ก็ ครับเข้ามาก็ ใช่มือเบสก็อยู่กับออดี้ประมาณสัก10 ปี
10 ปีเลย
10 ปีประมาณ 10 กว่าปีแล้วก็
โอ้โห
ถึงเข้าสู่วงการเมือง
ก็ตอนนั้นนี่ เบรกแรกนี่เราจะคุยถึงที่มาในเรื่องของดนตรีแล้วก็งานก่อนๆก่อนเดี๋ยวเบรก2นี่เราจะคุยกันถึงเรื่องการเมือง
ครับ ครับ
ว่ามาได้ยังไงเนาะ
ครับ
อ่ะหลังจากนั้นนี่ก่อนที่จะมาเข้าวงออดี้นี่ไปเล่นกลางคืนอะไรไหมในฐานะคนดนตรี
มี ทุกรูปแบบเลยครับ
ทุกรูปแบบ
ก็มีทั้งรับงานบวชงานแต่งงานแรกผมได้ 600 บาททั้งวงนะครับ
อ๋อ โอ้โห ทั้งวง600 บาท
ทั้งวง 600 บาทขนเครื่องกัน
แต่ก่อน นี้ก็เยอะอยู่นะ
โอ้โห แต่มันเหนื่อยมากเลยแต่ด้วยความที่ใจรัก
ความรักความรักนั่นแหละฮะ
เรามีความสุขกับการเล่นนะครับ
ใช่ยุคก่อนนี้เขาแบบ by heart
เรื่องเงินไม่สำคัญ
เงินไม่สำคัญแต่ปัจจุบันนี้โคตรเสียดาย
เงินไม่ เสียดาย นะครับ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรมันคือการซื้อวิชาซื้อประสบการณ์เนาะ
ครับ ครับ
ตรงนั้น
ก็เล่นงานบวชงานแต่งไปยันเป็น backup สรพงษ์ชาตรีโอ้หลายคน
โอ้โหคือเป็นมือปืนรับจ้าง
เก็บเกี่ยวประสบการณ์
backup นะฮะจนมาอยู่วงออดี้เต็มตัวนี่10
ครับ
กว่าปี
ครับ
10 กว่าปีจากตรงนั้นนี่ ได้อะไรบ้างในความเป็นนักดนตรีเนี่ยมันมีความอิ่มตัวไหมหรือว่ามันมีความสนุกอะไรยังไงอย่างเดียว
คืออย่างแรกที่เราอยู่กับดนตรีมานานตั้งแต่10 13 14 มาจนถึงปัจจุบันผมก็ยังสนุกสนานกับเพื่อนเป็นบางจ๊อบๆนะก็ยังถือว่า
ครับ อืมอืมอืม
ด้วยความที่เรารักในความเป็นดนตรีเรารักในเสียงเพลงเรารู้สึกว่า
เป็น
มันสามารถจะทำให้เรามีความสุขได้
มันคงอยู่ในใจอ่ะ
มันคุยอยู่ในใจ
มันอยู่ในสายเลือดอ่ะนะ
ผมก็คิดว่ามันการที่เราอยู่ดนตรีกับมานานขนาดนี้
อืมอืมอืม
มันเกิดจาก สิ่งแรกเลยคือเรื่องการที่เรา มีความรักต่อดนตรีนะครับ
อืมอืม อ่า
เรารู้สึกเราอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุข
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าหลังๆมาเราอาจจะ มีงานการที่เยอะขึ้นมีอะไรที่เยอะขึ้นมันก็เลยทำให้ เราก็ต้องห่างดนตรีมามีครอบครัว
อ่า
มีเกี่ยวกับเข้าสู่อีกอาชีพโหมดอาชีพบ้างอะไรประมาณนี้
หมดอาชีพที่มันมีความมั่นคงหรือว่ามีอะไรที่จะทำเพื่อสังคมก็ว่ากันไป
มั่นคงนะครับ ครับ
ในตอนนี้
ครับ
นะครับอ่ะในฐานะคนดนตรีในยุค 90 น้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยนักดนตรีรุ่นพี่มืออาชีพเนี่ยมองว่าคนดนตรีในยุคนี้เป็นยังไงน้องๆรุ่นใหม่ๆอยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆบ้าง
ก็ อยากจะฝากน้องๆรุ่นใหม่นะครับ ก็ ผมว่าในใครที่น้องๆคนไหนที่มีใจที่รักดนตรีนะครับก็ขอให้ฝึกฝนให้อย่างเต็มความสามารถแล้วก็ ไปให้สุดทางและไปในทางที่เราชอบผมว่าการที่เรา
อืม
ชอบในทิศทางไหนและเราไปให้สุดนะครับผมว่ามันจะเจอตัวตนและมันจะ ทำให้น้องๆ ที่รักในดนตรี
อืม
รักในความเป็นศิลปิน รักในการสร้างผลงานมันก็จะสร้างผลงานได้ออกมาได้ดีสู่คนฟังในยุคนี้ครับ
แล้วก็เราก็จะได้สร้างฝัน
ขอบคุณครับ ครับ
อย่างที่สำเร็จด้วยความตั้งใจที่ดีด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่างานศิลปะนี่ก็คือจากใจ
ครับ
ใจรักใจชอบก็เต็มที่ไปเลยครับน้องๆครับเอาละครับเราจะพักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวในเบรกหน้ามาคุยกันถึงว่าจากคนดนตรีจากนักดนตรี เอาความเป็นดนตรีมาใช้กับชีวิตนักการเมืองอย่างไรบ้างหรือไม่กับยิ้มดังทอล์กกับนายกรุจครับ
ยิ้มยิ้มยิ้มดัง พื้นที่แห่งนี้มีแต่รอยยิ้มอิ่มสุขปลุกสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สนุกส่งรักส่งยิ้มให้หรรษาเปี่ยมสุขมายิ้มให้สนุกยิ้มให้มีความสุข
ยิ้มดังให้อิ่มสุข ยิ้มดังให้สนุก ยิ้มดังหันษาเปี่ยมสุข
ยิ้มดังให้มีความสุข
โยโย่ อาจไม่ใช่คน ที่ดีพ
ผู้ชายอารมณ์ดีขี้เล่นเป็นกันเองชอว์เชอรี่ดักหรือเชอรี่ดัก
แต่ ณที่ตรงนี้ทุกพื้นที่ของ
รักสีชมพูโรแมนติกก็มีสนุกก็มา
น้ำกระเจี๊ยบหวานเจี๊ยบแช่เย็นเจี๊ยบคงถูกใจน้อง
ดาวน์โหลดได้ทุกแพลตฟอร์ม music ออนไลน์ติดต่องานโชว์ 0840965598 0840965598 สำนักเพลงโดมเพลงสร้างสรรค์ ร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำเด็ดทุกเมนูเล้งแซบต้มแซบต้มเลือดหมูและเมนูเด็ดเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยหมูย่างกระทะอบน้ำผึ้งนมสดพร้อมน้ำจิ้มแจ่วร้านเด็ดเจ็ดย่านน้ำตรงข้ามโลตัสโกเฟรสตำบลพันท้ายอำเภอเมืองสมุทรสาครโทรจองความอร่อยได้ที่ 0809169424 0809169424
เวลาที่เหงายังคงฟังเพลงของเราวนวน อาจทำได้แค่คิดถึงเธอเก็บความรักที่เคยซาบซึ้ง ฝังไว้ในใจ ฝังไว้ในใจ
ยิ้มดังทอล์ก
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการยิ้มดัง และนี่คือช่วงยิ้มดังทอล์กเฮียชออยู่กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล พันท้ายนรสิงห์นะครับ คุณ
นิรุตแก้วนิน
นิรุตแก้วนินนะครับผมอ่ะมาต่อกันช่วงนี้นะครับ จากนักดนตรีเนี่ยมาเข้าสู่วงการเมืองยังไง มีครอบครัวเนี่ย เป็นนักการเมืองมาก่อนไหม มีพื้นฐานอะไร ในใจไหมใฝ่ฝันไหมว่าจะเข้าสู่การเมือง ทั้งที่เป็นนักดนตรี โอ้โห ตอนนั้นนี่วงออดี้ดังระเบิดเถิดเทิง
ครับก็ จริงๆแล้วความฝันเป็นนักการเมืองไม่มีเลยไม่มีอยู่ในหัวด้วย
คือศูนย์เลย
ศูนย์เลยนะครับแต่พอตอนช่วงปลายๆจากการเล่นดนตรีเรารู้สึกเรามีเวลาว่างเนื่องจาก
ครับ
ตอนนั้นเรียนจบแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากเล่นดนตรี
อืม อืม
แล้วก็อาจจะมีเปิดร้านวัสดุก่อสร้างบ้างก็ให้น้องๆพี่ๆดูแล
ครับ
เราก็เล่นดนตรีอย่างเดียวเราก็
อืม
มีเวลาว่าง
อืม
เราก็รู้สึกว่า เราผูกพันกับ ท้องถิ่นเราผูกพันกับบ้านเกิด
อืม
เราก็เลยเอาความรู้ ความที่เราเป็นนักดนตรี
อืม
มา มารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีโดยการ คือผมเป็นคนชอบศิลปะผมก็เอาความเป็น
อ่า
ความชอบศิลปะผมเนี่ย มาใช้กับ ประเพณีวัฒนธรรม
อืมวิถีถิ่นบ้านเราอ่า
วิถีถิ่นบ้านเราก็คือผมเป็นคนไทยเชื้อสายมอญ
อ๋อเป็นคนมอญครับครับ
ก็ใช้ ความเป็นความรักในศิลปะเนี่ย
อืมอืม
ก็พยายามรักษาฟื้นฟูวิถีขนบธรรมเนียมประเพณี
อืม
วัฒนธรรมของชาวไทยรามันไม่ว่าจะเป็นการเล่นสบ้า
อืม ครับ
การเล่นสบ้าทอยการเล่นสบ้าบอลการ วงสบ้ามันก็จะมีวงมโหรี
ใช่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 
ผมก็ลงไปเล่นมโหรีกับเขา
อ๋อเล่นดนตรี
เพื่อที่จะเล่นดนตรี
ประจำพื้นถิ่นอ่าอ่าครับผม
พื้นบ้าน เพื่อที่จะรักษามันไว้ให้นานที่สุดเท่าที่เราจะ
รักษาอ่า
รักษาได้
แม้ว่าเราจะเล่นดนตรีสากลแต่ไอความเป็นดนตรีพื้นบ้านเนี่ยมันต้องอนุรักษ์ควบคู่กันไปด้วย
ใช่ ใช่แล้วเราก็สามารถ คือเรามีทักษะของสากลอยู่แล้ว
อืมอืม
พอเรามาจับดนตรีพื้นบ้านมันก็จะไม่ยากเกินไปสำหรับเรา
อืมอันนี้มาเล่นการเมืองแล้วนี่บรรดา
ครับ
แฟนคลับในยุค ที่แบบเราเป็นวงออดี้นี่เขามาสนับสนุนเราด้วยไหมหรือว่า
ก็มีครับก็มีก็เจอก็จะจำได้ว่าผมเคยพี่เคยเล่นดนตรีมาก่อนใช่ไหมนี่หน้าคุ้นๆเลยอะไรเงี้ยผมบอกใช่ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
แล้วบางทีแบบไปงานไหนเขาจะให้ผมร้องเพลง
อืมอืม
ให้ผมเล่นกีตาร์ร้องเพลงไปอะไรเงี้ยแล้ว
เราก็สนอง
ยิ่ง ใช่ครับสนองไปยิ่งตอนนี้ถ้าเกิดมีงานการกุศล
อ่า
เราก็จะมีทีมแบบคาราโอเกะกีตาร์
อ๋อสแปร์ไว้อยู่แล้วสำหรับรับใช้ประชาชน
spare ไว้2 ตัว ใช่รับใช้ประชาชนไปเล่นงานนู่นไปใช่ความบันเทิง
ในความบันเทิง นอกเหนือจากบริหารงานในส่วนของออกไปพบชาวบ้านแล้วเนี่ยความบันเทิงเราก็
ครับ ครับบันเทิง
ให้ด้วย
จนกระทั่ง ผมได้เป็นคณะกรรมการ
อืมอืม
ที่มูลนิธิพันท้ายนรสิงห์ ผมก็เลยเอาความเป็นความชอบในศิลปะความรักในศิลปะในดนตรีเนี่ย
อ๋อ ใน ครับ อ่า
เอามาทำ แสงสีเสียงทำละครเวทีโดยเป็นฝ่ายริเริ่มโดยเป็นคนริเริ่มก็มีทีมงานที่
อ๋อ อ่าฮะ
ตำบลบรรท้ายมั่งแล้วก็มีทีมงานที่รู้จักกัน กำกับเขาเรียกอะไรนะ รับจัดละครจ็อบเลยก็เคย
อ๋อเป็นน้องๆที่จัด
น้องๆที่
ประจำช่วยกัน
จัดประจำอีเวนต์อะไรเงี้ยก็มาช่วยกัน
อ่า
แล้วเราก็มา สร้างเป็นละครพ่อบรรท้ายนรสิงห์ซึ่ง
อ๋อ
จะ ทำการแสดงในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ถ้าเกิดว่าท่านใดสะดวกนะครับมาที่ตำบลบรรท้ายนรสิงห์นะครับสมุทรสาครนะครับมา
อืม งานนี้เขาเรียกกันว่างานอะไร
เป็นงานบวงสรวงพ่อบรรท้ายนรสิงห์นะครับวันที่ 18 นี้
อ๋อในวันที่10 งานนี้เริ่มตั้งแต่วันไหน
16 17 18 19
18 18นี้จะมีละครเวที
18 จะมีละครเวทีช่วงเช้า
อืมอืม
จะมีการบวงสรวงพ่อบรรท้ายครับ
อ๋อ
ช่วงเย็นจะมีละครเวทีพ่อบรรท้ายเหมือนแสงสีเสียงตามที่อื่นเลย
นะฮะอันนี้งานที่จะถึงในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าอยากทราบว่าในเรื่องของการเข้ามาสู่นักการเมืองนี่ที่บ้านเขาสนับสนุนอะไรไหม
จริงๆที่บ้านก็ จะว่าสนับสนุนก็ไม่เชิงนะเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ห้ามในความตั้งใจของเราในการที่จะ
อืม อืม อืม
ช่วยชาวบ้านช่วยพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าเราก็อยู่มูลนิธิมาก่อน
ใช่และอย่างหนึ่ง
นะเป็นจิตอาสา
ครับแล้วก็อย่างหนึ่งด้วย
อ่า
ครอบครัวของเราออกจะ มั่นคงหน่อย
อืมอืมอืม
เราก็มีเวลาและมีจตุปัจจัยบ้างที่จะช่วยสนับสนุนสังคม
ไป อ๋อ คือเต็มที่กับกำลังที่เราจะ
มีความพร้อม
ดูแล
ครับมีความพร้อม
ชาวบ้านใน พื้นที่ของเรา
ครับมีความพร้อมที่จะช่วย ทางด้านบางทีมีเด็กไร้การศึกษามีน
อืมอืมอืมั
กเรียนที่แบบ จบแล้วไม่มีตังเรียนเนี่ยเราก็ผมก็สนับสนุนส่วนตัวเลยนะ
สนับสนุนไป ให้ทุนไป
ส่วนตัวเลยนะ
อ่า
บางทีผมใช้เงินส่วนตัวเลย
ครับ ท่านนายกครับผมก็ขาดทุนอยู่นะครับ ผมขาดทุนแล้ว
บางทีเราก็ต้องมองว่าการศึกษาของเด็กมันก็สำคัญอยู่นะครับ
ผม ขาดทุนสนับสนุนอยู่นะครับผมท่านนายก จริงครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
สำหรับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะคำว่าผู้หลักผู้ใหญ่นี่คือหมายถึงว่าเป็นตัวแทนของประชาชนในท้องถิ่น
ครับ
นะเขาให้ความไว้วางใจแล้วก็ช่วยกันเต็มที่ในส่วนนั้นอ่ะแล้วคิดว่า จาก เป็น ผู้บริหารส่วนท้องถิ่นแล้วเนี่ย ระดับชาตินี่เคยคิดไว้ไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคย
ไม่
เอา step นี้ไว้ก่อน
step นี้ไว้ก่อนคือเราเกิดที่ตำบลบรรทัดนรสิงห์นะครับเราก็อยากจะโฟกัสเราอยากจะโฟกัสแค่ตำบลบรรทัดนรสิงห์เพราะว่า
เกิดในพันท้ายอยู่แล้ว รับใช้ คือมันครอบคลุมใช่ไหมมันเป็นพื้นที่ใกล้ๆเรา
เรา ครับพื้นที่ใกล้ๆใช่ทั่วถึงนะครับเพราะก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องขึ้นไป
ดูแลได้ทั่วถึง
สูงกว่านี้นะครับ
ระดับไหนอะไรเงี้ย
ระดับเอาแค่นี้
ตอนนี้นี่ กับตำแหน่ง
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบรรทัดนรสิงห์
นายก นะฮะ ก็ถือว่า
ก็ถือว่าสูงสุดของตำบลแล้วครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้เคยคาดคิดเลย
ใช่ครับไม่เคยคิดไม่เคยหวังด้วย
พอได้แล้วนี่ก็ทำงานเต็มที่
ก็ต้องทำงานเต็มที่ครับ นะครับ
เพื่อให้
เพื่อให้
ชาวบ้านไว้วางใจแล้วก็ จากที่สนับสนุนเราก็คืนกลับไปด้วยความสุข
ครับ
นะฮะก็ตรงนั้น
ผม ก็คือถ้าเราทำ เต็มที่ในหน้าที่ของเรานะครับ
อืม
สิ่งที่เรามีความสุขก็คือเราเห็นชาวบ้าน
อืม
ที่เดือดร้อน มาหาเราช่วยเหลือในด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้น
อืม
นะครับในสิ่งที่ถ้าเราช่วยเหลือเขาได้และเราได้ช่วยเหลือเขาไปเนี่ยแววตาของเขาจะมีความสุขมีความหวังและเราก็พลอยมีความสุขไปด้วย
ก็มีกำลังใจที่จะทำงาน
ที่จะได้ช่วยเขา ครับ
นะฮะแล้วตอนนี้นี่จากที่ ช่วยเหลือชาวบ้านมานี่เรายังคงตั้งใจไหมมีอารมณ์ท้อบอกเอ้ยไม่เอาละถอดใจละอะไรอย่างงี้มีไหม
ก็มีบ้างนะครับแต่บางทีก็พอหันไปเจอชาวบ้านที่แบบเป็น ผู้สูงอายุที่แบบผมจะมีชมรมผู้สูงอายุหลายหลายชมรมบางทีพอไปเจอพอไปเข้ากับกลุ่มชมรมผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็แสดงสื่อถึงความรักมามันก็ทำให้เราเพิ่มกำลังใจ
อืมอืมอืม อืม อืม รู้สึกว่า เราก็แก่แล้วมีสูงอายุแล้ว
มัน <laughs> เพียงแต่ว่า
<laughs> ยัง
ผู้สูงอายุเขาจะสื่อมาถึงว่า ความรักถึงว่าเรา
ความรักความเอ็นดูการไว้เนื้อเชื่อใจลูกหลานให้ทำงาน
ความเป็นดูของเรา ประมาณนั้นก็เลยมันทำให้เรามีกำลังใจในการทำงาน
อยู่ในตำแหน่งนายกมานานหรือยังครับเนี่ย
<laughs> เพิ่งเป็นนายก ได้ประมาณ 7-8 เดือนซึ่ง
ส่วนก่อนหน้านั้นนี่
ส่วนก่อนหน้านั้นเป็นสมาชิกสภาอบต.
อ่าฮะ
ประธานสภาอบต.
อ่าฮะ
รองนายกอบต.จนมาถึงเป็นนายกอบต.
ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะจากนักดนตรีที่ไม่คิดว่าเอ้ยจะมาสู่ถนนการเมืองท้องถิ่นก็ได้มารับใช้ประชาชนและแน่นอนเขาก็นำเอาเรื่องของศิลปะเรื่องของดนตรีที่เขาถนัดมาประยุกต์ใช้กับศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเพื่อพัฒนาเรื่อยๆเหมือนกับงานที่จะเกิดขึ้นในวันที่
18
18 อันนี้เป็นละครเวทีแต่ว่างาน เริ่มตั้งแต่วันที่
16
16 17 18 19 4 วันนะ
17 18 19
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ตั้งแต่เช้าครับ
ตั้งแต่เช้านะฮะคือนายกเขาจะเสียงหายนะครับเพราะว่าใช้เสียงเยอะเดี๋ยวคงไปแจ้งความนะฮะเพราะว่าเสียงหายแล้วนะฮะเดี๋ยวไปให้สารวัตรตามหาเสียงหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้ก็ถือว่าคุยกันพอสังเขปกับนายกนิรุตแก้วนิลนะครับนายกอบต.พันท้ายนรสิงห์อยากจะฝากอะไรไปถึงคุณผู้ชมทั้งชาวพันท้ายแล้วก็น้องๆรุ่นใหม่ที่เราอยากให้สืบสานอะไรยังไงต่อครับเชิญครับ
ก็ อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้มาสัมผัส กับ ตำบลบรรท้ายสักครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่เคยมานะครับ มากราบไหว้ศาลพ่อบรรท้ายนรสิงห์นะครับแล้วก็ ขอพรจากท่านนะครับท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์นะครับ ทุกคนที่ขอพรที่นี่ ก็จะได้ในสิ่งที่ขอนอกจากนี้ก็ยังมีสะพานแดงนะครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ตำบลบรรท้ายนรสิงห์นะครับจะมีนกนางนวลบินว่อนอยู่รอบตัวคุณเป็นพันๆตัวนะครับ
ครับ
และก็ยังมีแนวสะพานที่สวยงามนะครับช่วงพระอาทิตย์ตกนี่ผมรับรองว่ารูปของท่าน
ช่วงเย็นๆ
ที่อยู่ใน Facebook ของท่านจะสวยงามมากนะครับ
ก็มาเช็คอิน
มาเช็คอินและก็ยังมีอาหารทะเลนะครับที่สดและก็อร่อยนะครับ อยากจะฝากให้ทุกท่านนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้มาที่ ตำบลบรรท้ายนรสิงห์สักครั้งหนึ่งครับกราบ องค์พ่อบรรท้ายแล้วไปเที่ยวที่สะพานแดงกันขอเชิญทุกท่านครับ
ครับผม วันหน้าโอกาสหน้านะฮะมีโอกาสนี่จะพา ชมสถานที่นะฮะที่พันท้ายแล้วก็ที่สะพานแดงอาจจะมารบกวนนายกพาเที่ยวนะฮะที่พันท้ายนรสิงห์
ได้ครับได้ครับ
และรายการยิ้มดังวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นายกอบต.พันท้ายนรสิงห์คุณนิรุตแก้วนินนะครับที่มาให้ข้อมูลเราแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันในวันที่ 16 17 18 19 ที่พันท้ายนรสิงห์นะครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านนายกนะครับเราก็มีเสื้อจาก DBMP
ไปครับขอบคุณคุณชอมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
และผมแล้วก็นายกรุตลาคุณผู้ชมไปนะครับสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่กับรายการยิ้มดังที่นี่ครับ baanbaantv PSI 73 ทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่มวันนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวผมขอไปขอพรท่านพันท้ายนรสิงห์แล้วก็พระเจ้าเสือนะฮะแล้วจะเอาพรดีๆไปฝากคุณผู้ชมให้ได้รับแต่สิ่งดีๆทุกคนนะครับลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณชอครับ
ขอบคุณครับคุณลุงครับ